สวัสดีครับพี่มิวนี่ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับ
มาซื้อน้ำอ้อย
ซื้อน้ำอ้อยนะน้ำอ้อยคั้นสดใช่ไหมครับ
โดนโกหกมาซื้อ เขาบอกว่า15
<laughs> อ๋อใช่ แต่ที่จริงแล้วเท่าไหร่ครับพี่
แล้วเขา ที่จริง25
ที่จริง25นะครับ
เออ
เขาบอกว่า15
มีคนบอกว่า15 บาท
อ๋อเป็นคนบอก15 บาทเรามาดูวิธีการทำอ้อยกัน น้ำอ้อยเข้าเครื่องนะครับ เขาเรียกว่าเครื่องอะไรครับพี่
ถามเขาครับ
อ๋อดูข้างหลังดูข้างหลังเฮ้ย วันนี้อันนี้อ้อยออกมาทางนี้นะครับ
เออละเอียดนะ
เออ มีน้ำในนั้นไหมพี่
ไม่มี
มีน้ำยังเหลือไหมอุ้ย น้ำออกหมดเลยวะ
อืม
โอ้โห
มีพึ่งแล้วนะ
ฮะ
ไม่มี
มีพึ่งหมูพึ่งสด เจียวพี่ ข้างล่าง
อ่ะไปดูข้างหน้ากัน
<laughs> เจียวเจียวเจียว เอาสักเครื่องไหมพี่
เครื่องละ20,000
<laughs> เดี๋ยวเรามารอน้ำอ้อยกันนะครับ นี่นะออกมาแล้วนะ
อะไร
นี่นะน้ำอ้อยออกมาแล้ว
อ๋อ
น้ำอ้อยออกมาแล้วแล้วเขาก็ เขาไม่ได้ผสมอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่
ใส่เลย
ครับไม่ได้ผสมอะไรใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ได้ผสมอะไรเจียวเจียวพี่ อ๋อ
ผสมอย่างไรก็เอาเข้าไป
นี่มาแล้ว
แล้วก็ไม่มีอะไรเลย
น้ำอ้อยมาแล้วครับ พี่ชิมดิ ชิมบอกท่านผู้ชมดิ นี่ เป็นไงครับพี่
น้ำอ้อยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
น้ำอ้อยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยหวานนะครับ <laughs> เดี๋ยวลองชิมดู